มาแล้ว
อ้าวกลับมาอีกทีหน้านายไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ฉันเพิ่งรู้ว่ามีเมืองมีเมือง
กลับมาอีกทีหน้านายไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
เข้าใจ
หายแล้ว หายแล้วเหรอ
น่าจะไปไหนเนี่ย
ฮะ
จะไปทำอะไร
ก็ยืนต้อนรับคนอยู่แถวนี้แหละใช่
อ๋อ
โอเค
ฉันเดินไปทั่วเลยนะไม่รู้ทำอะไร
อ๋อนะ ตามหาเพื่อน
เพื่อนๆเป็นน้องหมดแล้วนะ
สวัสดี
ที่ไหนได้เลยทักไม่ได้นะเดี๋ยวเขารู้เลยว่าเป็นที่เมืองกันไม่ทำอะไร
ได้เลย
สวัสดีค่ะ มัสมาซาระมองเสียทุกท่าน ร้านมาดามมากินของเรายินดีให้บริการถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเพียงเท่านั้นนะคะ
เอ๊ะ คนมันเยอะจังอ่ะ
ของของทั้งหมดในร้าน
นั่นน่ะสิ เขาอยู่ตรงไหนอ่ะนู้นเขาเดินไปทางนู้นแล้ว
ฉันเหมาหมดเลย
มีแรงซ่าสวัสดีจ้าอยากรู้เรื่อง
อันนั้นเขาไปไหนกัน
พูดจริงคิดเงินมา
เออ แล้วมันจะต้องกระตุกแบบนี้ไปอีกกี่วัน อีกกี่สัปดาห์ เราควรกดเงินปะ เรา
หลังซื้อเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ห้อง ห้องนู้นได้เลยนะ เข้าไปใน เออรบกวนใคร
เออโทษทีนะ
นายพูดเดี๋ยวหรือเปล่าอ่ะฉันไม่ได้ยินอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะฉัน
คือที่ไหนเหรอ
ขแคะก่อน นี่ธนาคารเป็นก่อนนะ
นี่คือที่ไหนเหรอ
ฉันมองไม่เห็นในธนาคารอ่ะ ไซมอนวอเตอร์ได้ยินปะ
คนมันเยอะ อยากจะกรีด
หรอ นายก็อยู่ร้านเกมกลเหรอ
ไม่ใช่นะฉันฉันร้านเอ่อ
ใช่แล้วผมจะไปธนาคารนะ
อี ไปกดตังค์มาได้ยังล่ะ
ยังเลยครับ
เสียง สำเนียงคือโจเคเหรอ อันนี้คือสำเนียงโจเค น้องโจเคบ่นี่
ตาผมมันเบลอร์นะ
ดีต้อนรับสู่ตอกไปอากอน มีใครสนใจทำการสอบถามเกี่ยวกับการปรุงยาไหม
มองเห็น
สามารถสอบถามได้เลยนะ
สวัสดี
อุปกรณ์การปรุงยาเบื้องต้นเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ
โอ้โหเขาไม่ได้ยินเสียงเราเหรอ
ต่อกับสาวผมจินเจอร์
ใช่ปะ
ได้เลย
วิ่ง
ได้เรียกลูคัสไง
ยินดีต้อนรับ
วิ่ง เราต้องตาม สำเนียงคือเขาใช่
ซื้ออะไรบ้างอะไรเพิ่มเติมอ่ะ
นี่ นายเสื้อน้ำตาลน่ะ
ถามได้เลยนะ
หวัดดีครับหวัดดี
สวัสดีอ๋อนายกำลังจะเข้าธนาคารสินะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า นายจะแบบว่าไปถอนเงินอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อได้จริง อืม ไปถอนเงินกันก็ได้นะเดี๋ยวฉัน
แล้วนี่ ชื่อว่าอะไรอ่ะเธอนะ
สวัสดี ฉันชื่อ Miao Xiatian Mao น่ะแล้วนายล่ะ
หวัดดีครับ
อืม สวัสดี
ผมชื่อว่า Elite Muller ครับ
โอ้ Elite Muller สินะ
ใช่ครับ
อืม เป็นชื่อที่น่ารักดีนะ
ไพเราะใช่ไหมล่ะ
ใช่ไพเราะเนี่ยอืมอ๋อนายไปถอนเงินกับเพื่อนนายก่อนก็ได้นะแล้วค่อย
แน่นอน ได้ครับได้
ใช่แล้วฉันจะรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
ได้เลย
อืม
ไปกันครับ
<coughs> นุบนิบเวอร์ชันสองแต่คือเสียงอะคือเสียงเขามัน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 เป็นเสียงแบบอย่างเงี้ยคือ คือแบบ ชี้เป้า <laughs> ใช่มันเป็นสำเนียงชี้เป้าอะชี้เป้าว่าเราต้องไปคุยอะเข้าใจปะเบอร์สามไหมเปล่ามีเบอร์สามด้วยเหรอแต่จริง
ดีทุกคน
มันเรียกว่าอย่างนั้นเหรอ
ต่อไปอากอน
อโน
ไม่รู้นะฉันแค่
หรือเปล่า
คิดเอาตอบใหม่ตอบสอบได้
นะเลือแซมินเดอร์ไม่สามารถตามหา
ปินอยู่ไหนอะ
ฮอกวอตส์นะคือที่ร้านเท่านั้น
ได้เหรอ
สั่งหม้อเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบซิกเกิลเท่านั้น
ใจนะ
รอดูในกลุ่มบีไหนไม่รู้แต่เป็นนักแข่งวาโลเหรออ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
เยอะเลยอะ
แต่ว่าเสียงเขาอะเสียงเขามันคือบ่งบอกว่าเป็นคนที่เราต้องไปทักไง มันเป็นเสียงเดียวกับจูริโอ เสียงเดียวกับคุณโจเคอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ Joseph Muller โอ้ยมีหลาย มีหลายคนเลยเหรอ นี่พร้อมที่จะขึ้นมาเป็นตระกูลศักดิ์สิทธิ์เลยปะ
ที่ได้รู้จัก เขาเรียกว่าไงนะในอนาคตก็คงจะได้
อุ๊ยขอบคุณค่ะสำหรับ follow นะคะ
ทำไมล่ะ
มาใหม่สองวีสองสองคนมาพร้อมกันอ่าใช่ สู้กับ <laughs> สู้กับคิงสตันไดจริง
เอ้ยได้ยินว่า
ว่าไงทำไมฉันไม่ได้ยินอ่ะเขาได้ยินเหรอ
เห็นฉันไหม
โอ้โห แล้วเจอกับชาเมอร์ชาเมเลบัส กูเดินหนีเลย กูเดินหนีก่อน
ได้ครับ
ทั้งหมดจำได้ว่า
แต่คนนี้สำเนียงชัดเลยนะมุลเลอร์ ใช่ใช่มันสำเนียงเขาเขาสำเนียงชัดมาก
เลขประจำตัวอีกทีสิเลขจดหมายน่ะเลขจดหมาย
เลขผมสองห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง
เลี้ยงเขาหน่อยไหมหรอ เลี้ยงอะไรอ่ะ เพราะว่าถ้าจะให้เลี้ยงเงินนะคือคงไม่เลี้ยงอ่ะ ถ้าเลี้ยงเงินคงไม่เลี้ยงใช่
อ๋อขอบคุณครับ
ไว้ก่อนเราไป
ได้เลย ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับคนนี้ก่อน
โอเคโอเค
สวัสดีครับ
อืม สวัสดีนะ
ว่าไง
อ๋อพอดีว่าฉันชอบสำเนียงของนายน่ะ ก็เลยแบบว่ามันโดนใจฉัน ฉันก็เลยลองทักดูน่ะ
อ๋อ
ใช่
คนบ้านผมก็เป็นอย่างนี้กันแหละ
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
ใช่ น่ารัก
ใช่ไหมล่ะ
ดีอ่ะ อือฮึพูดตามตรงก็คือ อืม ฉันคิดว่านายไปกับเด็กสาวข้างๆก่อนก็ได้นะ แบบว่า ฉันคิดว่านายกับฉันอาจจะได้เจอกันอีก ยาวๆหน่อย
อ๋อยาวๆเลยเหรอ
โอ้นายไม่อยากจะเจอฉันเหรอ
อันนี้เป็นรุ่นพี่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ก็ใช่นะฉันเป็นรุ่นพี่เนี่ย
แล้วรุ่นพี่อยากเจอผมหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่ ฉันอยากจะเจอนายน่ะ แล้วนายล่ะ อยากจะเจอฉันหรือเปล่า
ถ้าพี่อยากเจอผมก็อยากเจอเหมือนกัน
โอ้ฉันชอบน่ะ แบบว่านายดูสู้มือดีเนี่ย
อ๋อผมสู้ใครไม่เก่งหรอก
โอ้อย่างนั้นสินะ
ใช่แล้ว
อืม งั้น ฉันขอเลขจดหมายนายหน่อยเนี่ย
ได้เลยครับ เลข
<coughs>
สองห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม ขอบคุณนะ อ๋องั้นก็เลขของฉันน่ะหกหกห้าหกสามหนึ่งเนี่ย
หกหกห้าสามหนึ่งถูกไหมอะ
หกหกห้าหกสามหนึ่ง
ชื่อว่ารุ่นพี่เหมียวใช่ไหมอะ
ใช่
เหมียวเหรอ
อืมเมียวเนี่ย
เหมียวโอเค
ใช่ อืม
ไว้พบกันครับ
ไว้พบกันนะ ขอให้สนุกนะ
ครับผม ไว้พบกันใหม่
ไว้พบกันใหม่นะ
นี่เธอชื่อว่าอะไรนะ
ฉันชื่อเปียงก้านะ
เปียงก้า
เบียง
เบียงก้า อ๋อ
เออ
จะไป
เออว่ะ
กับพี่นายหรือเปล่าหรือว่า
แก้ม
อ่าเป็นพี่ครับ
แก้มหน้าหยิกมากอะ
ครับพอไปแนะนำให้ผมได้ไหมวะ
แต่ว่าแต่ว่า
สิ
แต่ว่าปล่อยเขาไปเถอะ
ใช่ครับ ไปด้วยกันก็ได้
ตระกูลแก้มเยอะเหรอ ตระกูลแก้มเยอะ ก็โอ้โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> คือคือแบบสำเนียงเขามันเป็นแบบเหมือน feeling ที่เราต้องทักอะแบบ สำเนียงแบบว่าแบบเป๊ะอะปล่อยให้แสดงว่ากับปะตัวหนึ่งโดนล็อกนะ เออ
ไม่สามารถทำการหาได้ทั่วไปต้องซื้อที่ร้านเท่านั้นนะ